ถ้าเอ่ยชื่อของโยโกะ มินามิโนะเชื่อว่าอดีตเด็กน้อยที่ปัจจุบันวัย 30 ปลายๆถึง 40 ต้นๆ หรือว่าอาจจะมากกว่านั้น น่าจะคุ้นเคยกับชื่อของเธอเป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าเธอนั้นเคยเป็นกระแส fever ในบ้านเรายุคหนึ่งสมัยหนึ่งที่โด่งดังเอามากๆ ส่วนถ้าใครที่อายุน้อยกว่านั้นไม่ทันยุคบูมของเธอ แต่ถ้าเกิดบอกว่าเธอนั้นคือนางเอกเรื่องสิงห์สาวยอดนักสืบภาค 2 ที่ใช้ลูกดิ่งเป็นอาวุธกับนางเอกโฆษณากุลิโกะอัลมอนด์ที่มีเพลง ก็น่าจะเริ่มออกกันบ้างนะครับ เพราะว่าเธอผู้นี้นั้นคือสาวไฝทรงเสน่ห์ที่ทำเอาหนุ่มๆยุคนั้นต่างคลั่งไคล้ถึงขนาดคุณอาเบะฮิโรชิยังเสียอาการไม่ได้เจอกับเธอในครั้งแรก ส่วนสาวๆยุคนั้นก็จะแต่งตัวตามเธอกันยกใหญ่ และปัจจุบันในวัย 50 กว่าๆ เธอนั้นยังคงมีผลงานในวงการบันเทิงอยู่และไม่ได้หายไปไหนนะครับ วันนี้ผมจะพาย้อนเวลากลับไปในยุคนั้น ไปทำความรู้จักเธอสาวน้อยในตำนานแห่งช่วงเวลานั้นกันครับ ไอดอลสาวไฝทรงเสน่ห์กับลูกดิ่งคู่ใจ สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะวันนี้เราจะมาพูดถึงไอดอลยุค 80 กันอีกครั้งนะครับ จริงๆช่องของเรานี้ทำทั้งดารานักร้องยุคเก่าแล้วก็ยุคใหม่ปนๆกันไป แต่ว่าช่วงนี้ยุค 80 อาจจะมาเยอะหน่อยเพราะว่ามันเป็นซีรีส์ที่ต่อเนื่องกันมานะครับ วันนี้จะมาพูดถึงไอดอลสาวอีกคนหนึ่งที่โด่งดังในยุค 80 เป็นพลุแตกด้วยบทบาทการแสดงของเธอที่ข้ามมาเป็นที่รู้จักในบ้านเรายุคนั้นด้วยครับ และเธอนั้นก็เคยปรากฏตัวแบบแวบๆในคลิปของผมหลายต่อหลายครั้งแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคลิปที่พูดถึงเพลงคิมิกาอิเรบาโซเรเดอีเพลงในตำนาน เพราะว่าเธอนั้นก็คือนางเอกโฆษณาในตำนานชิ้นนั้นครับ และด้วยความโด่งดังและน่ารักสดใสของเธอในตอนนั้น เธอก็เลยทำให้คุณอาเบะฮิโรชินายแบบหนุ่มหล่อหน้าใสที่เพิ่งเข้าวงการมาในตอนนั้น เขาผู้นี้นั้นถึงขั้นเสียอาการเมื่อต้องมาเล่นหนังกับเธอเป็นครั้งแรกถึงขั้นต้องยอมเสียฟอร์มขอลายเซ็นเธอเพื่อเอากลับไปนอนฝันที่บ้านเลยทีเดียว เธอนั้นก็คือคุณโยโกะมินามิโนะหรือว่าแนนโนะเอ้ยนันโนะผู้นี้นั่นเองครับ โดยคุณโยโกะนั้นเกิดเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน ปี 1967 ปัจจุบันนั้นเธอก็อายุ 54 ย่าง 55 แล้วนะครับ ด้วยความที่ชื่อโยโกะมินามิโนะนั้นยาวเกินไปแล้วก็เรียกยากคันจิคนก็อ่านผิดประจำอะไรเงี้ยทำให้เธอนั้นถูกเรียกว่านันโนะมาตลอดชีวิตจนมันกลายเป็นชื่อเล่นของเธอนะครับ นันโนะนั้นเป็นสาวเมืองอิตามินะครับ เมืองที่อยู่ทางใต้ของจังหวัดเฮียวโกะ ก็เรียกว่าเป็นสาวคันไซนะครับ ถ้าเกิดใครดูในอนิเมะก็จะต้องเป็น character ที่พูดเน่อๆนั่นเองนะครับ โดยจุดเริ่มต้นในวงการบันเทิงของเธอนั้นต้องย้อนเวลากลับไปในปี 1984 นู่นเลย หลังจากที่เธอได้ผ่านการออดิชั่นเพื่อจะเป็นศิลปินในปี 1982 ก็เลยทำให้เธอนั้นได้ย้ายจากจังหวัดเฮียวโกะเข้ามาเรียนในโรงเรียนโฮริโคชิ โรงเรียนเอกชนชื่อดังในย่านนาคาโนะโตเกียวนั่นเองครับ ซึ่งโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ปั้นนักกีฬาดังๆหลายคน รวมถึงดาราและก็บุคคลในวงการบันเทิงญี่ปุ่นเพียบมาจนถึงปัจจุบันนะ เช่นฮิโรมิโก ยูโตะ อายะ อายาเซ ฮารุกะ ยามาพี แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็คือที่โรงเรียนนี้สามารถเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานเป็นดารานักร้องไปด้วย ไม่ต้องเรียนเต็มเวลาอะไรประมาณนั้น ซึ่งคุณโยโกะตอนนั้นพอได้ย้ายเข้ามาอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ งานในวงการบันเทิงของเธอก็ถือว่าเริ่มต้นอย่างเป็นทางการทันทีนะครับ เธอได้เล่นละครเรื่องเมมงชิริสึโจชิโคโคนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับสาวในโรงเรียนมัธยม ช่วงนั้นยังเป็นยุคโชวะอยู่เนาะ ก็เป็นสาวโรงเรียนมัธยมยุคโชวะแม้จะยังไม่ได้เป็นบทบาทที่โดดเด่นอะไรมากแต่นั่นก็ถือเป็นการก้าวย่างเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัวเป็นครั้งแรกนะครับเธอได้เริ่มเข้าสู่บริษัทเอเจนซี่ดาราแล้วก็ทำให้ได้รับการเดบิวต์เป็นนักร้องแล้วก็ออกซิงเกิลแรกอย่าง Hazukashi Sugite นะครับ
雨の。
ซิงเกิลนี้ออกมาเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน ปี 1985 วันที่เธออายุครบ 18 ปีพอดีครับ ด้วยภาพลักษณ์ของไอดอลที่น่ารักและก็สดใส ใสซื่อบริสุทธิ์ แต่สำหรับเธอนั้นการร้องเพลงเนี่ยถือว่าเริ่มต้นอย่างยากลำบากตั้งแต่ตอนอัดเพลงเลยครับ เพราะว่าเธอนั้นไม่มั่นใจในเสียงร้องของตัวเองเท่าไหร่ แล้วก็รู้สึกเขินอายเกินกว่าที่จะร้องเพลงต่อหน้าคนอื่นได้นะครับ จนสุดท้ายแล้วต้องไล่ staff แล้วก็ทีมงานออกไปจากห้องอัดจนหมด จึงจะเริ่มอัดเพลงนี้จนเสร็จได้ทัน deadline พอดีนะ ซึ่งจริงๆแล้วเพลงแรกที่จะเปิดตัวเธอเนี่ยมันจะต้องเป็นเพลงอื่นนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ถูกเปลี่ยนเป็นเพลง Hazukashi Sugite เพลงนี้ที่แปลว่าเขินอายมากเกินไปอะไรเงี้ยตามบุคลิกของนันโนะในตอนนั้นนั่นเองครับ ซึ่งถ้าถามว่าซิงเกิลแรกที่ออกมาเป็นยังไงก็ต้องบอกว่ามันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับด้วยความที่ยุคนั้นมีไอดอลแนวนี้เยอะมาก แล้วก็เธอนั้นก็ยังร้องเพลงไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ก็เลยทำให้เพลงเดบิวต์ของเธอนั้นติดเพียงอันดับ 57 บนชาร์ตเท่านั้นเองนะครับซึ่งตอนนั้นถ้าพูดตรงๆก็คือคุณนันโนะนั้นเป็นแค่ไอดอลที่ยังไม่มีใครจดจำได้เท่าไหร่ในเรื่องเพลง แต่ทว่าเธอกลับได้รับความนิยมอย่างมากจากนิตยสารและก็แมกกาซีนครับได้รับการถ่ายแบบอย่างมากผิดปกติเลยนะถ้าเทียบกับชื่อเสียงของเธอในตอนแรกนั้น ซึ่งตอนนั้นน่ะเธอถึงขั้นขึ้นปกนิตยสารเลยนะครับแล้วก็ทำให้เริ่มมีงานแสดงละครเวทีต่างๆ ตามมาหลังจากนั้น จนกระทั่งมันก็นำมาสู่บทบาทที่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเธอไปตลอดกาลนะครับแล้วก็เรียกว่าน่าจะเป็นภาพจำของเธอมาจนถึงปัจจุบันเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือเรื่อง Sukeban Deka หรือว่าชื่อไทยว่าสิงห์สาวนักสืบนั่นเองครับซึ่งที่เธอได้เล่นนั้นเป็นซีซั่น2แล้วนะครับเป็นสาวผู้สวมหน้ากากเหล็กซึ่งรับไม้ต่อจากความสำเร็จของภาคแรกที่เล่นโดยคุณยูกิไซโตะนั่นเองแม้เราจะเห็นว่าคุณนันโนะนั้นเธอจะต้องเล่นบทบู๊มากมายในเรื่องนี้แต่ว่าในชีวิตจริงแล้วเธอเล่นกีฬาอะไรไม่ได้เรื่องเลยครับเรียกว่ากากเอามากๆไม่ต้องถึงขนาดขั้นกีฬาหรอกแค่จะวิดพื้นเนี่ยยังทำไม่ได้เลยนะครับทำให้การถ่ายทำเรื่องนี้เวลาที่ต้องมีฉากออกกำลังกายหรือต้องวิดพื้นเธอต้องใช้สายสลิงเพื่อดึงสะโพกเธอขึ้นมาจากพื้นให้เหมือนวิดพื้นนะครับหรือว่าบางฉากที่ต้องบีบแอปเปิลอะไรเงี้ยต่อให้หั่นมาแล้วยังไงเธอก็ยังบีบไม่ได้จนทำให้ทีมงานนั้นต้องเอาสว่านเจาะให้แอปเปิลข้างในนั้นไส้กรวงออกนะครับเธอจึงสามารถบีบมันได้นะนอกจากนี้ด้วยความที่เธอเป็นคนถนัดซ้ายครับก็เลยทำให้การถ่ายทำบางอย่างนั้นอาจจะต้องกลับข้างกับคนอื่นๆอันนี้คนถนัดซ้ายด้วยกันอย่างผมนี่เข้าใจความรู้สึกเป็นอย่างดีเลยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเรื่องสิงสาวนักสืบที่เธอเล่นด้วยความไม่ถนัดนี้นั้นกลับทำให้เธอนั้นโด่งดังเป็นพลุแตกในญี่ปุ่นทันทีครับและเรื่องนี้นั้นก็ได้มาฉายในไทยด้วยทางช่อง 5 เนาะน่าจะราวๆปี 2530 ถึง 2532 ประมาณนี้ซึ่งถ้าถามว่าผมได้ดูไหมเนี่ยยังจำความไม่ได้นะครับยังคงเป็นเด็กอ้อแอฉี่แตกไปวันๆอยู่บนเปลนะครับแต่ก็ฟังจากที่เขาเล่ามาก็คือในยุคนั้นน่ะมันดัง มากๆนะโดยเฉพาะนางเอกของภาค 2 อย่างนันโนะนี่คือดังเป็นพลุแตกในไทยด้วยนะครับส่วนในญี่ปุ่นนั้นเธอสามารถสถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นไอดอลระดับประเทศได้ทันทีแฟชั่นในเรื่องนั้นกลายเป็นแฟชั่นฮิตในญี่ปุ่นยุคนั้นส่วนคำพูดในเรื่องนั้นก็กลายเป็น quote ยอดฮิตในญี่ปุ่นครับคือถ้ามี Facebook Twitter ในยุคนั้นก็คงจะตัดฉากในละครเอามาโพสต์กันแล้วนะครับและละครเรื่องนี้นั้นก็ส่งผลให้ซิงเกิลที่เธอร้องประกอบด้วยนั้นฮอตฮิตติดตลาดไปด้วยนะครับโดยซิงเกิลเพลงประกอบละครของเธอนั้นเริ่มขยับอันดับขึ้นมาเรื่อยๆจนสุดท้ายก็ได้อันดับเลขตัวเดียวในที่สุดเพราะว่าตอนนี้คนเริ่มรู้จักเธอแล้วนะครับและเพลง Rakuen no Door ที่ออกมาในปี 1987 แล้วก็เป็นซิงเกิลลำดับที่ 6 ของเธอซึ่งเป็นเพลงประกอบเรื่องสิงสาวนักสืบเพลงนี้นั้นก็ได้เป็นเพลงแรกของเธอที่ทะยานขึ้นสู่อันดับหนึ่งบนชาร์ตได้สำเร็จนะครับ
世界中が人ご
แล้วก็ส่งผลให้ซิงเกิลที่ตามมาหลังจากนั้นของเธอก็ขึ้นอันดับหนึ่งรัวๆเลยครับโดยเฉพาะปลายยุค 80 เนี่ยก็กลายเป็นยุคของเธออย่างแท้จริง เธอนั้นถือเป็น1ใน 4 ของชิเตนโนะหรือว่าจตุรเทพธิดาอะไรประมาณนี้นะโฟดีว่าของญี่ปุ่นในยุคนั้นนะครับเคียงข้างกับอีก 3 คนก็คือคุณชิซุกะคุโดมิโฮนากายาม่าแล้วก็ยูอิอาซากะนะครับไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะทยอยทำเรื่องราวของแต่ละคนทีหลังนะครับใครอยากดูก็รอดูได้เลยเนาะนอกจากผลงานด้านเพลงแล้วนะครับการแสดงของเธอนั้นเรียกว่าประสบความสำเร็จมากๆโดยเฉพาะはいからさんが通るซึ่งเธอนั้นได้เล่นกับพระเอกหน้าใหม่ใสกิ้งอย่างคุณฮิโรชิอาเบะนั้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเพราะตอนนั้นเธอดังจริงๆนะครับทำให้แม้แต่คุณอาเบะที่เล่นคู่กันนั้นก็ยังหวั่นไหวเลยทีเดียวและเพลงของเธอที่ประกอบเรื่องนี้นั้นก็กลับฮิตอีกนะครับทำให้เธอนั้นก็มีผลงานเล่นโฆษณาให้กับสินค้าหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นฟูจิฟูจิสึ JR West และก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ โฆษณากูลิโกะนั่นเองครับโดยเฉพาะกูลิโกะอัลมอนด์ที่ใช้เพลงคิมิกาอิเรบาโซเรเดอีประกอบนั้นก็ดังในบ้านเรามากๆจนเพลงนี้นั้นกลายเป็นอีกหนึ่งเพลงญี่ปุ่นสุดคลาสสิกที่อยู่คู่กับบ้านเรามาจนปัจจุบันเลยซึ่งรายละเอียดของเพลงนี้ผมเคยเล่าเอาไว้ในคลิปแยกแล้วเนาะก็จะไม่พูดซ้ำในคลิปนี้แล้วนะครับแต่ว่านั่นก็เป็นเครื่องการันตีได้ว่านันโนะผู้นี้คือไอดอลผู้มีชื่อเสียงมากจริงๆในปลายยุค 80 แต่พอเริ่มต้นยุค 90 นั้นเธอก็เรียกว่าค่อนข้างห่างหายจากการออกซิงเกิลไม่ค่อยออกผลงานเพลงออกมาเท่าไหร่นะครับเพื่อที่จะโฟกัสอย่างเต็มที่กับงานแสดงนั่นเองครับทำให้ซิงเกิลในยุค 90 ของเธอที่ออกมาหลังจากนั้นบ้างก็ไม่มีซิงเกิลไหนที่ได้ขึ้นสู่ชาร์ตอันดับหนึ่งได้อีกแต่ว่าในการแสดงแล้วเธอถือว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างมากนะครับเธอได้เล่นหนังหลายเรื่องแล้วก็ได้รับรางวัลจากการแสดงมากมายเรียกว่ากลายเป็นนักแสดงเต็มตัวในยุค 90 ซึ่งผลงานที่ออกมาก็มีทั้งผลงานที่เธอนั้นเป็นตัวนำหรือว่ากลายเป็นบทรองๆไปรวมถึงบางช่วงนั้นอาจจะมีบทวาบวิวเซ็กซี่อยู่บ้างเหมือนกันนะครับและในยุค 2000 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนั้นเธอก็ยังคงมีงานแสดงอยู่แม้ว่าจะไม่ได้เป็นบทตัวเอกแล้วก็ตามนะครับอย่างยุคหลังๆเรื่องที่น่าจะจำได้ดีก็น่าจะเป็นเรื่องนาโอกิฮันซาวะเฉือนคมนายธนาคารในปี 2020 เรื่องนี้ดังมากๆนะแล้วก็ในไทยเราก็น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับเรียกว่าเธอนั้นไม่เคยหายไปจากหน้าจอไม่เหมือนไอดอลคนอื่นๆที่อาจจะหายหายกันไปนะครับและปัจจุบันในวัย 50 กว่านั้นเธอก็ยังคงสวยตามวัยที่เปลี่ยนไปเนาะซึ่งสำหรับชีวิตส่วนตัวของเธอนั้นจริงๆแล้วเธอเคยวางแผนการใช้ชีวิตไว้อย่างละเอียดละเอียดว่าเธอนั้นจะถูกขอแต่งงานตอนอายุ 23 ได้แต่งงานตอนอายุ 24 มีลูกสาวคนแรกตอนอายุ 26 และมีลูกชายอีกคนหนึ่งตอนอายุ 27 นะครับนอกจากนั้นสามีของเธอจะตายตอนอายุ 70 ส่วนเธอนั้นจะตายตอนอายุ 73 แต่ว่าในชีวิตจริงมันก็ไม่เหมือนกับแผนที่เธอได้วางไว้นะครับเพราะว่าในช่วงชีวิตวัย 20 กว่าของเธอนั้นเธอได้ทุ่มเทกับงานอย่างเต็มที่จนไม่ได้มีเวลาไปแต่งงานหรือว่ามีความรักอะไรตามที่หวังไว้แต่อย่างไรก็ตามครับไม่มีใครสายเกินไปที่จะมีความรักนะครับเธอได้แต่งงานจริงๆในปี 2011 ขณะที่เธออายุ 43 ปีหรือว่าเลทจากที่วางแผนไว้ประมาณไม่เยอะเท่าไหร่นะ20 ปีเท่านั้นเองนะครับได้แต่งงานกับประธานบริษัทเล็กๆแห่งหนึ่งที่อายุน้อยกว่าเธอ 4 ปีนะโดยทั้งคู่เขาบอกว่าเจอกันในร้านเนื้อย่างผ่านการแนะนำของเพื่อนนะครับซึ่งสามีของเธอตอนที่รู้จักเธอนั้นไม่รู้จักเลยว่าใครคือ Minamino Yoko แล้วก็ไม่รู้จักสิงห์สาวนักสืบรวมถึงไม่เคยฟังเพลงของเธอเลยนะครับนี่แกโตมายังไงวะครับเนี่ยซึ่งทั้งคู่นั้นก็ได้เริ่มออกเดทกันเพียงไม่ถึงครึ่งปีก็แต่งงานกันในที่สุดนะครับแต่ทว่าชีวิตแต่งงานของเธอนั้นก็มีข่าวลือนะครับอันนี้ขอย้ำว่าเป็นข่าวลือนะเป็นข่าวลือลบๆออกจากฝั่งสามีของเธอตั้งแต่ตอนแต่งงานกันนะครับว่าสามีคนนี้นั้นเคยแต่งงานแล้วมีลูกอยู่แล้วหรือว่าธุรกิจของสามีคนนี้นั้นล้มละลายกลายเป็นหนี้มหาศาลจนโยโกะนั้นต้องไปจ่ายเงินใช้หนี้แทนให้รวมถึงข่าวว่าสามีนั้นมีชู้นอกใจเธอหลายครั้งหลายหนครับจนไปแอบมีลูกกับหญิงที่เป็นชู้ด้วยอีกรวมถึงมีข่าวหย่าร้างของทั้งสองคนเนี่ยอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ทว่านะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับจากข่าวทั้งหมดเนี่ยจนป่านนี้แล้วทั้งคู่นั้นก็ยังไม่ได้หย่ากันนะครับโดยหนังสือพิมพ์นั้นเขาได้วิเคราะห์เอาไว้ว่าการที่คุณโยโกะไม่อยากหย่าจากสามีคนนี้นั้นก็เป็นเพราะว่ายังคงเชื่อมั่นในตัวของสามีคนนี้อยู่แล้วก็ไม่อยากจะมาหย่าตอนแก่แล้วก็กลับไปอยู่ใช้ชีวิตตัวคนเดียวอีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทั้งหมดที่ว่ามามันก็เป็นเพียงการวิเคราะห์ของสื่อญี่ปุ่นเท่านั้นครับส่วนเรื่องจริงจะเป็นยังไงนั้นอันนี้ก็คงเป็นเรื่องของครอบครัวเธอที่คงจะมีแต่เธอเท่านั้นที่รู้นะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของโยโกะ มินามิโนะหรือว่านันโนะนะครับขวัญใจของชายหนุ่มยุค 80 ซึ่งปัจจุบันนั้นเธอก็ได้เปิด Official Facebook Fan Club ในชื่อของ Nanno Club Part 3 นะครับแล้วก็ยังคงมีการอัปเดตข้อมูลของเธออยู่เรื่อยๆเป็นประจำเลยนะครับแม้ว่าเพจของเธอนั้นจะมีคนกดไลค์อยู่เพียงประมาณ 80,000 คนซึ่งถือว่าไม่ได้มากนักถ้าเทียบกับชื่อเสียงของเธอในอดีตนะครับแต่ว่าก็จะเห็นว่าทุกโพสต์ของเธอนั้นมียอดไลค์ยอดคอมเมนต์ถล่มทลายเสมอเลยก็แสดงว่าแฟนๆของเธอนั้นยังคงรักเธอไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไม่ว่าเวลานั้นจะผ่านไปนานสักเท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้เรื่องราวของเธอนั้นก็จบลงเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าอยากให้พูดถึงอะไรอยากให้พูดถึงใครก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ถ้าชอบก็กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกดสมัครสมาชิกตรืดเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคยสุดท้ายนี้เพลง Rakuen no Door ของเธอนั้นได้กล่าวเอาไว้ว่าแม้ฉันเดินลงไปตามบันไดที่เยือกเย็นราวกับน้ำแข็งมุ่งหน้าไปสู่ท้องทะเลโหยหาความเศร้าแต่ถึงอย่างนั้นท่ามกลางคลื่นของผู้คนแล้วฉันไม่สนใจหรอกว่ามันจะมีทางเบี่ยงไปจากตรงนี้หรือไม่แต่ว่าฉันนั้นจะก้าวไปสู่ความอ่อนโยนที่เข้มแข็งนั้นและฉันอยากที่จะเข้าใกล้มันเรื่อยๆประตูแห่งสวงสวรรค์เอ๋ย สำหรับวันนี้บาย
レディゴー駆け出そう。